สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เทิงถ้ำโส้มนะครับ ขึ้นมาชมทุ่งนาสีทอง ตอนนี้บรรยากาศสี่โมงแลงครับ เบิ่งทุ่งนาสีทองครับ ผมไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาเลยวันนี้ สั่นนิดหน่อยครับ แต่เยอะเบิ่งว่า เข้าตอนนี้ครับ เริ่มเยอะพอจะเคยจะเกี่ยวแล้วครับ เบิ่ง ช่างกำลังเอ็นงานอยู่ครับ เสียงดังนะน้อย อ้าวลืมถอดเกิบ ถอดเกิบ ถอดเกิบ ลืมถอดเกิบ ถอดเกิบกันครับ ช่วงนี้ครับ เอ่อ พฤศจิกานี่ ขึ้นมาโสงบ่ายๆเด้อพี่น้อง รับรองงามแน่นอนครับ มองเห็นกังหันลมอยู่ไกลๆลิบๆพุ่นครับนี่ ลิบๆเลย ผมละถ่ายมีเหิงครับ อีกสัก สองสามนาที เดี๋ยวผมละเหาะแล้วก็ถ่ายเป็นภาพนิ่งครับ เออ พี่น้องได้เบิ่ง คณะภูจกอเด้อบัดแวงนะ ภูจกอครับ บัดแวง ทางพี่นะ ส่วนทางพี่นะ บ้านภูครับ ภูจากกอ ผมว่าภูจากกอ บ้านแวงคือภูจอกอครับ สักสองนาทีพอครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่ง มันมาค่ำนะครับวันนี้นะ อืม บรรยากาศวันนี้หนาวครับ อันนั้นคือภาพแกะสลักหินทั้งหมดเลยครับนะ เอาพ่อครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ